แชร์ประสบการณ์ถูก in charge review แล้วเจอ review note ร้อยกว่าข้อทำยังไงดี สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ จากประสบการณ์ สิบ กว่าปีของผมนะครับ ในอาชีพ External Audit Internal Audit แล้วก็ ไอ ที Audit นะครับ ก็จะมีกระบวนการที่ Audit Manager มารีวิวงานผมใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย เวลารีวิวงานแล้วเนี่ย เวลา Audit Manager มาคอมเมนต์เนี่ย ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Review Note ครับ คือเป็นคำถามหรือการสื่อสารระหว่าง Audit Manager มาถึงเราครับ หรืออาจจะเป็นคำถามว่าทำไมตรงนี้ถึงผิด grammar หรือว่าทำไมถึงสรุปประเด็นการตรวจสอบแบบนี้ทำไม observation มันถึงไม่ตรงกับ audit objective อะไรแบบนี้ครับ ผมต้องเล่าความจริงไว้ก่อนเลยว่า audit manager เนี่ยครับ วิธีการรีวิวหรือสไตล์การรีวิวเขาเนี่ย มันจะมีหลากหลายมากเลย Audit Manager บางคนก็จะแจก Review Note ให้น้องในทีมนะครับ อาจจะเป็นหลักร้อยข้อเลยก็ได้นะครับ หรือ Audit Manager บางคนอาจจะแจก Review Note แค่ ยี่สิบ ข้อต่อ Working Paper ก็ได้นะครับเอ่อมันอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคน แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ย ที่ผมเจอ Review Note เยอะสุดต่อหนึ่ง Working Paper ครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อย up นะครับ ความรู้สึกแรกเวลาผมเปิด Working Paper ขึ้นมาครับ แล้วเห็นว่ามันมี Review Note ร้อยกว่าข้อเนี่ย ผมรู้สึกยังไง เอ่อ ต้องบอกว่ารู้สึกหัวร้อนครับ หมายความว่ามันมีความร้อนขึ้นมาตรงหู แล้วก็รู้สึกเครียดนะครับ ว่าโหยเฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยเจอเหมือนผมนะครับ อย่างแรกเลยต้องตั้งสติก่อนนะครับ ให้มันสงบก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ดู review note ทีละข้อครับว่าสิ่งที่พี่ manager เขาสื่อสารกับเรามัน make sense ไหมนะครับ ถ้า review note แต่ละข้อเนี่ย โอเคมัน add value ให้กับรายงานการตรวจสอบในขั้นสุดท้ายครับ มันก็ถือว่า make sense แต่ว่าถ้า review note นั้นเนี่ยเอ่อสักแต่ว่าเขียนหรือว่ารีวิวไปแล้วไม่ตรงประเด็นหรือว่าจุกจิกเกินเหตุ ในลักษณะที่ไม่ได้ add value อะไรเลยให้ audit report หรืองานในภาพรวมครับ ก็อาจจะถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ เวลาเราเจอ review note จากพี่ manager แล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ make sense ผมคิดว่าควรจะมีการสื่อสารไปให้พี่ manager รับทราบนะครับ แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคในการสื่อสารให้มันละมุนละม่อมนะครับ ไม่ใช่ขวานผ่าซากพูดไปตรงๆเลยทุกอย่างเลยแบบนี้ครับ แล้วสุดท้ายเราจะซวยเองนะครับ ทั้งนี้ต้องดูสไตล์ของพี่ manager ด้วยนะครับว่าสามารถเปิดอกพูดคุยในเรื่องนี้ได้หรือเปล่านะครับ อาจจะเดินเข้าไปขออนุญาตพี่ manager เขาคุยครับว่า เรารู้สึกยังไงกับ review note ข้อนี้บ้าง หรือมีประเด็นไหนบ้างที่น่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ ทีนี้เราลองมามองมุมกลับในมุมของคนรีวิวหรือตัว manager บ้างครับ สมัยที่ผมเคยเป็น manager ครับ ผมก็เคยแจก review note ให้น้องๆ เวลาผมรีวิว working paper เนี่ย ผมจะเจอประเด็นที่หลากหลายครับ เช่นน้องบางคนอาจจะเขียนไม่รู้เรื่อง เขียนไม่รู้เรื่องแปลว่าอะไร แปลว่า มันเกิดจากขั้นตอนการคิดวิเคราะห์ในหัวของน้องอะครับ ในระหว่าง document working paper นั้นที่ไม่เป็นระบบ รวมถึงทักษะในการเขียน ลองนึกดูครับเวลาเราอ่านนิยายขายดีครับ วิธีการเขียนของคนเขียนนิยายเนี่ย ลื่นแค่ไหนหรือว่า เอ่อเวลาเราอ่านแล้วรู้สึกว่าวางไม่ลงใช่ไหมครับ เวลาจบตอนไปแล้วอยากจะเปิดอ่านเรื่อยๆ เอ่อซึ่งคนเขียนเหล่านี้เขามีเทคนิคครับในการเล่าเรื่อง เขามีวิธีเกริ่นนำที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าเล่าใจความตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็ ขมวดปมมาสรุปในตอนท้ายได้อย่างน่าดึงดูดนะครับ วิธีการเขียน working paper เนี่ยก็คล้ายๆกับการเขียนนิยายเหมือนกันครับ อีกประเด็นที่ผมมักจะเจอเวลารีวิวงาน น้องๆในทีมครับ ก็คือ เวลาที่น้องเขาสรุป observation ที่เขาตรวจพบใช่ไหมครับ observation นั้นนั้นอ่ะมันไม่ตรงกับ audit objective ครับ หมายความว่า ให้ตรวจเรื่อง A แต่ว่ากลับไปสรุปเรื่อง B แทน ซึ่งมันไม่ make sense เลยอะไรแบบนี้ครับ ผมก็จะคอมเมนต์ไปว่ามันไม่ตรงประเด็นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมักจะเจอบ่อยก็คือ น้องเขาตรวจไม่ครบ bullet ทั้งหมด ของ audit program ข้อนั้นครับ เช่น หัวข้อใน audit program ข้อนั้น ระบุว่าให้เราตรวจทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ แต่น้องคนนี้อาจจะตรวจไม่ครบ ตรวจไป สิบเจ็ด ข้อขาดไป สาม ข้ออย่างเงี้ยครับ ผมก็จะคอมเมนต์ไปว่า เฮ้ยทำไมถึงไม่ครบอ่ะ ในเมื่อ audit program บอกแบบนี้แล้ว แล้วก็จะดูเหตุผลของน้องครับว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือว่าลูกค้าไม่มี control นะหรือเปล่าเลยไม่ตรวจ นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ มีใครก็ไม่รู้ครับ เคยกล่าวไว้ว่า working paper ที่ดีครับ คือ working paper ที่เวลาเราส่งให้ ใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่อง audit มาอ่านต่อจากเราเนี่ย แล้วเขาสามารถเข้าใจได้ทันทีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่า message จะต้องเคลียร์ วัตถุประสงค์ทุกอย่างต้องเคลียร์นะครับ การเกริ่นนำ เนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อสารรวมถึงการสรุปต่างๆเนี่ยครบถ้วน เหมาะสมตรงประเด็น ทุกจุดที่เราจะตรวจนะครับ สำหรับบริษัท Big โฟร์ ครับที่มักจะ Document Working Paper เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรามักจะเจอประเด็นในเรื่องของ grammar หรือว่า การอ่อนภาษาอังกฤษของน้องในทีมนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมเจอในรอบแรกครับ ผมจะคอมเมนต์ ในรายละเอียดทุกจุดเลยว่าน้องเขาพลาดใน grammar ในจุดไหนบ้างนะครับ ซึ่งความผิดพลาดตรงนี้มันอาจจะมีเป็นร้อยๆจุดเลยก็ได้ ใน job ต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะสรุปไปเลยว่า โอเคไปฝึก grammar ตรงนี้มาใหม่นะครับ หรือว่าไปอ่านเพิ่มเติม grammar ตรงนี้นะครับ เราจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ เวลาเราเป็น manager ไปรีวิวน้องอีกทีหนึ่งนะครับ จุดสำคัญอีกจุดที่ผมมักจะเจอเวลารีวิวงานน้องครับ ก็คือ fact ต่างๆที่น้องๆรวบรวมเข้ามาใน working paper เนี่ย มันชี้ชัดว่า เอ่อ audit โปรแกรมข้อนั้น น่าจะต้อง raise observation แต่น้องเลือกที่จะไม่ raise observation และทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ในการ เจอ review note ในฐานะที่ผมเคยถูกรีวิว แล้วก็ในฐานะที่ผมเคยเป็น manager ไปรีวิวงานน้องนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาในตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ